การเป็นส่วนหนึ่งของการตื่นขึ้นแบบรวมหมายความว่าอย่างไร ยืนหยัดต่อความมืด กล้าหาญ และช่วยวางแผนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของมนุษยชาติ การตื่นขึ้นโดยรวมได้รับการออกแบบมาเพื่อรวมมนุษยชาติทั้งหมด ไม่ใช่แค่บางคน โดยการรวมพวกเราเข้าด้วยกัน ภายใต้ร่มเดียวกัน ด้วยความพยายามที่จะยกระดับจิตสำนึกโดยรวมของเรา เพื่อที่เราจะได้เริ่มเคลื่อนตัว เป็นหนึ่งเดียวไปสู่ชะตากรรม และวิสัยทัศน์ร่วมกัน นี่ไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอน เมื่อพิจารณาว่ามนุษย์มีชีวิตอยู่ในการแยกจากทางสัมผัส มาหลายพันปี และถูกปรับเงื่อนไข เมื่อเวลาผ่านไปให้เชื่อว่าความแตกต่างบางอย่างมีความสำคัญ แต่การตื่นขึ้นนี้มาถึงจุดสำคัญ ในเวลานี้เพื่อแสดงให้เราเห็นทั้งหมดว่า เราไม่ได้อยู่เพียงลำพังอย่างแท้จริง และเรามีความปรารถนา แรงผลักดัน รวมทั้งความเข้มแข็ง และความมุ่งมั่นของเรา สามารถนำมาใช้เพื่อสนับสนุนทุกคนบนโลกใบนี้ แทนที่จะทำให้เราเชื่อว่า มันเป็นไปได้มากกว่า และไม่จำเป็นต้องหันไปใช้กำลัง ความรุนแรง หรือสงคราม เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เราแต่ละคนไม่ต้องการอะไรมากไปกว่า มีคนอื่นๆรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในครอบครัว หรือคนแปลกหน้า ที่จะประสบความสำเร็จและเปลี่ยนแปลงโลกรอบตัวพวกเขา เพราะเราตระหนักดีว่าเสียงของเราทุกคนมีค่าเพียงใด เราเริ่มทำงานร่วมกับคนอื่นๆ จากหลากหลายสาขาอาชีพ ซึ่งหลายคนเริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆ จากมุมมองที่ต่างออกไป เพราะเราเข้าใจถึงความสำคัญของการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และไม่ตัดสินพวกเขาโดยพิจารณาจากสิ่งที่พวกเขาเลือก ที่จะสวมใส่การกิน หรือการทำอะไรด้วยเงินที่เหลือเฟือและเวลาในฐานะสมาชิกของกลุ่มที่ปลุกระดมเป้าหมายหลักของเราคือการทำงานร่วมกันเพื่ออิสรภาพทางจิตวิญญาณ เพราะเสรีภาพนี้จะทำให้เราทุกคนกลับมารวมตัวกับความเป็นพระเจ้าที่แท้จริงของเรา แต่เราจะไปที่นั่นได้อย่างไร เราจะทำงานเพื่ออิสรภาพทางจิตวิญญาณได้อย่างไร ความจริงเส้นทางนั้นเรียบง่าย สิ่งที่เราต้องทำคือ เพียงแค่เราปรับตัวให้เข้ากับพลังแห่งความรัก และแสงสว่างในชีวิตของเรา เพื่อที่เราจะสามารถเป็นอิสระจากทุกสิ่ง ทุกอย่างได้อย่างแท้จริง สิ่งเหล่านี้จริงๆหมายความว่าอย่างไร แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งนี้ หมายความว่าจะนำความรักเข้ามาในชีวิตเราให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อที่จะทำให้เราใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น โดยผ่านการกระตุ้นสู่ความเป็นจริงที่แท้จริงของเรา ซึ่งอยู่เหนือความมายา มิติที่3หากคุณกำลังอ่านข้อความนี้ แสดงว่าคุณมาจากสถานที่แห่งความรัก และถ้าเป็นกรณี นี้ฉันอยากจะช่วยคุณ คุณเห็นไหมว่าอิสรภาพทางวิญญาณคือการมีอิสระที่จะเป็นอิสระให้มากที่สุดและรักให้มากที่สุด มันหมายถึงความสามารถในการเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพื่อที่คุณจะได้เป็นอิสระ จากทุกสิ่งบนโลกนี้อย่างแท้จริง และมันง่ายพอใช่ไหม เสรีภาพทางจิตวิญญาณเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอิสระ จากระบบเก่าและนำมนุษยชาติกลับมาสู่จิตสำนึกดีที่เป็นเอกภาพที่แท้จริงของตนเอง โดยส่วนตัวแล้วเราสามารถไปได้ไกลเท่านั้น และเมื่อเราร่วมมือกันเท่านั้นก็จะสามารถเคลื่อนภูเขาได้ เสรีภาพทางจิตวิญญาณยังเกี่ยวกับการช่วยให้ผู้อื่น เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่นี่และวิธีที่พวกเขาถูกหลอกให้ปล่อยพลังออกไป ในทางที่ควรเหล่าความมืด ลงทุนอย่างหนักเพื่อให้เราแตกแยกกันและพิชิตเอาชนะซึ่งกันและกัน เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะต่อสู้กันเองตลอดไป เพื่อให้ความสนใจของเราจดจ่ออยู่กับเรื่องเล็กน้อยที่ไม่เป็นเรื่อง แต่เมื่อเราปรับให้เข้ากับความรักแสงสว่างและตัวตนที่แท้จริงของเรา เราทุกคนบนโลก จะได้รับอิสรภาพทางจิตวิญญาณอันเป็นผลมาจากการตื่นขึ้นร่วมกัน การตื่นขึ้นโดยรวมคือการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกที่เกี่ยวกับการกระตุ้นศักยภาพของมนุษย์ที่นอนอยู่เฉยๆและการขยายตัวอย่างมากของการรับรู้ส่วนบุคคล เป็นการวิวัฒนาการที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในการรับรู้ทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในที่ลึกซึ้ง ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเราหันความสนใจไปที่ธรรมชาติที่แท้จริงของความเป็นจริง บุคคลที่ตื่นขึ้นสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่เหนือม่าน แห่งความเป็นจริงที่เป็นเอกฉันท์ พวกเขามองเห็นมากกว่าภาพลวงตาของการแยกจากกัน พวกเขาเห็นว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดต่างเชื่อมต่อกันกับพระผู้สร้างหรือแหล่งที่มา พวกเขาเห็นความจริงว่า พวกเขาเป็นใคร และพวกเขาตระหนักถึงความเป็นอยู่ที่ไม่มีสิ้นสุดและธรรมชาตินิรันดร์ของพวกเขา พวกเขามองผ่านการถูกล้างสมอง และการเขียนโปรแกรมของเหล่าผู้ควบคุมโลกที่ทำให้พวกเขาต้องตกอยู่ภายใต้สังคม วัฒนธรรม และศาสนา พวกเขามองข้ามการโกหก การหลอกลวง ความเท็จ การหลอกลวง และกลยุทธ์การควบคุมที่ใช้โดยผู้ที่ต้องการให้มนุษยชาติตกเป็นทาสด้วย ความกลัว ความโลภ และความเขลา ผู้ที่ตื่นขึ้น พวกเขาจะไม่ถูกหลอกโดยผู้ที่แสวงหาอำนาจเหนือผู้อื่น ผ่านวาระทางการเมืองที่ทุจริต หรือหลักคำสอนทางศาสนาที่ต้องการให้พวกเขาอยู่แต่ในกรอบความเชื่อนั้นๆ อีกต่อไป พวกเขาเข้าใจว่าทุกชีวิตเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และต่างเชื่อมโยงถึงกัน และทุกอย่าง และทุกทางเลือกที่พวกเขาทำมีผลต่อทุกชีวิตบนโลกใบนี้ เราทุกคนล้วนเป็นส่วนสำคัญของการตื่นขึ้นโดยรวมบนดาวเคราะห์โลก และถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนจะก้าวไปข้างหน้าและเติมเต็มบทบาทของเรา